Alice ฮาวแลนด์เป็นศาสตราจารย์ด้านภาษาศาสตร์ที่มหาวิทยาลัยโคลัมเบีย เธอประสบความสำเร็จในอาชีพ มีครอบครัวที่รักเธอ สามีและลูกๆที่เติบโตแยกย้ายกันไปแล้ว เธอเฉลิมฉลองวันเกิดครบรอบ ห้าสิบ ปีอย่างสดใส ระหว่างการบรรยาย Alice เริ่มลืมคำศัพท์พื้นฐานที่เธอเคยเชี่ยวชาญ เธอเริ่มสับสนเรื่องนัดหมาย ลืมเส้นทางที่เดินประจำ เหตุการณ์เหล่านี้ค่อยๆสะสม จนกระทั่งเธอเริ่มสงสัยว่ามีบางอย่างผิดปกติ Alice ไปพบแพทย์ และเข้ารับการทดสอบหลายอย่าง ก่อนจะได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นโรคอัลไซเมอร์ชนิดเกิดเร็ว โรคที่พบได้ยากและร้ายแรง โดยเฉพาะเมื่อเกิดในวัยกลางคน เธอรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบพังทลาย Alice บอกความจริงกับสามี จอห์น และลูกๆทุกคน ทุกคนช็อก ลูกสาวคนเล็กลีเดียที่เป็นนักแสดง ไม่ได้อยู่ใกล้ชิดนักในตอนแรก แต่กลับรับมือได้ลึกซึ้งกว่าที่คาด ขณะที่ลูกชายและลูกสาวอีกคน ดูสับสนและห่างเหิน Alice พยายามต่อสู้กับอาการ เธอฝึกความจำทุกวัน ตั้งคำถามไว้บนมือถือ บันทึกวิดีโอไว้ให้ตัวเองในอนาคต ไว้ถ้าหาคำตอบไม่ได้ ให้เปิดไฟล์นี้แล้วกินยานอนหลับทั้งหมด เพื่อจบชีวิตตัวเอง ซึ่งซ่อนอยู่ในลิ้นชัก เธอเริ่มพูดผิดพลาดระหว่างการสอน จำหน้าลูกศิษย์ไม่ได้ ในที่สุดก็ต้องลาออกจากมหาวิทยาลัย ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นในขณะที่โรคยังคงคืบคลานเงียบๆ แต่ Alice ขึ้นกล่าวสุนทรพจน์ในงานสัมมนาเกี่ยวกับโรคอัลไซเมอร์ เธอเขียนทุกอย่างไว้ในกระดาษ และใช้ปากกาไฮไลท์ช่วยจำ ระหว่างพูดน้ำตาไหลตลอดเวลา แต่ก็ถ่ายทอดความรู้สึกจริงจากใจ ถึงการเป็นผู้ป่วยที่ยังเป็นคนอยู่ วันหนึ่ง Alice พบไฟล์วิดีโอของตัวเองในอดีต ที่แนะนำให้จบเรื่องทั้งหมดเมื่อถึงเวลา เธอพยายามทำตามคำแนะนำนั้น แต่กลับลืมขั้นตอนระหว่างทาง และเหตุการณ์นั้นผ่านไปโดยไม่มีใครรู้ ในช่วงท้าย Alice สูญเสียความสามารถในการพูดรู้เรื่อง ความจำเลอะเลือนมากขึ้น สามีต้องไปทำงานต่างเมือง ลูกๆแยกย้าย ลีเดียย้ายกลับมาอยู่กับแม่ และดูแลเธออย่างใกล้ชิด ลีเดียอ่านบทละครให้ Alice ฟัง พอถามแม่ว่า รู้ไหมว่ามันพูดถึงอะไร Alice ยิ้มเบาๆ และกระซิบว่า love คำเดียวที่ยังเหลืออยู่ แต่เป็นคำที่ยิ่งใหญ่ที่สุด